ดาราสาวสายแซบเล่าลองใจหนุ่มสายฝอสุดท้ายโดนหลอกเกือบล้าน เป็นอีกหนึ่งสาวแซบชื่อดังมิ้วกี้ไปรยาเราจะเห็นผลงานของเธอมากมายหลากหลายด้านและล่าสุดได้ออกรายการหอมปากหอมคอ อี พี ห้า ดำเนินรายการโดยดีเจต้นหอมมีบางช่วงบางตอนเผยประสบการณ์โดนหนุ่มสายฝอหลอกสูญเงินเกือบล้านถามว่าเคยเจอหนุ่มสายฝอหลอกไหมมิ้วกี้บอกว่า feel แบบปลิงอย่างเงี้ยหรอเอางี้ดีกว่าขอเล่าคร่าวๆเนอะเราก็เคยเจอปลิงท่านหนึ่งเป็นสายฝอ แล้วพอดีว่าเราเห็นดาราท่านหนึ่งกำลังจุดๆๆผู้ชายคนนี้เราเลยพิมพ์ไปหาเลยว่าขอโทรได้ไหมเราก็โทรเลยเล่าให้ฟังว่าอย่างนี้นะไม่ได้คิดว่าจะคบเป็นแฟนแค่ feel ดีตอนแรกน่ารักจังแต่หลังๆปัญหาสังคมเยอะจังสิ่งที่ทำให้เอ๊ะคือย้ายบ้านแต่ก็เข้าใจได้เราสามารถจ้างคนส่งย้ายได้แต่มันต้องใช้เงินนะแม่แต่เอ๊ะลุคก็ดูดีมีสไตล์ใช้ของแบรนด์เนมเขามาพูดประมาณว่าช่วงนี้เขาเครียดมากเลยเขามีปัญหาทางด้านการเงินตนอยากลองใจโอนไปครั้งแรกหลักแสนเขาบอกมีปัญหาเรื่องธุรกิจของเขาก็ยื่นมือเข้าไปช่วยหนูไม่ได้อยากช่วยเหลือขนาดนั้นแต่อยากลองใจว่าเงินก้อนนี้ใช่แบบที่ตนคิดหรือเปล่าถ้าใช่เสียแค่ตรงนี้แล้วจบแต่ถ้าไม่ใช่ก็โอเคช่วยเหลือเขาสรุปเงินก้อนนี้พิสูจน์ได้หมดเลยก็รอเงินคืนคิดว่าเขาอาจจะไม่มีแอปพลิเคชันรอพรุ่งนี้ไปกด เอ ที เอ็ม ก็คิดว่าได้คืนบางส่วนก็ยังดีตอนที่ตนโอนไปปุ๊บเขาตกใจโอนมาทำไมตนบอกเห็นเดือดร้อนเขาบอกไอไม่ได้ต้องการเงินจากยูแต่หลังจากนั้นก็ไม่ได้มีการโอนเงินคืนทำให้รู้เลยว่าอ๋อไม่ใช่ความรักโอเคตั้งสติที่ผ่านมาโดนลวงเขาปูเรื่องมา